เจ้ากลัวแมวเหรอ รูปโฉมคนเปลี่ยนแปลงได้ นิสัยเปลี่ยนได้ เสียงเปลี่ยนได้ แต่การตอบสนองของร่างกายแต่กำเนิดไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ พอเจ้าเห็นแมวก็เกิดอาการคัน เมื่อสัมผัสมันก็เกิดผื่นแดงใช่หรือไม่ พวกเจ้าออกไปให้หมด
พะยะค่ะ
อุยเอ๋อ เจ้าคือคนที่เราไว้ใจที่สุด ต้องใจเย็นคิดดูให้ดี เรื่องของเยียนจือ เมื่อเราสืบกระจ่างแล้ว ต้องบอกความจริงแก่เจ้าแน่
คืนเบี้ยเลี้ยงให้เรา มีสิทธิ์อะไรมาหักเบี้ยเลี้ยงเรา คืนเบี้ยเลี้ยงให้เรา คืนเบี้ยเลี้ยงให้เรา คืนเบี้ยเลี้ยงเรามา คืนเบี้ยเลี้ยงพวกเรามา
ฝากเรื่องเล่ห์รักร้ายคุณชายหยกขาวอีกเรื่องด้วยนะครับ เรื่องนี้ผมพากย์เป็นเจียงไปวี่ ทั้งสองเรื่องดูได้ทาง TrueID เลยครับ